เออเฮ้ยไปไหนแล้วมานี่
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องฟังฟังฟังกูกูเมงมึงนะ ฟังฟัง
นี่นี่ปะตูต่าแป๊ะ ตาแป๊ะ
ปะตูต่าแป๊ะ
ตูตาแป๊ะ
เออ
ห้ามชี้หน้ารุ่นพี่นะห้ามชี้หน้ารุ่นพี่นะ ไม่ว่าสาขาใดทั้งสิ้น
พีไอดี พีไอดีใช่ไหม
เอเอนี่เอนี่
เอ ทีก็ห้ามชี้นะคนฝรั่งก็ห้ามชี้นะ
พีไอดีใช่ไหม
อย่าชี้หน้ารุ่นพี่เขา
พีไอดี
ปะตูต่าแป๊ะตูตาแป๊ะ
ไม่ใช่
พีไอใช่ไหมพีไอดีจะพูดกันน้องกี้น้องเด็กจะอ่านนะ
อ่าปะตูต่าแป๊ะเลยปะตูต่าแป๊ะ
มัน เออ
ตาแป๊ะ
แต่พี่ไม่บอกนะหนูไม่ใช่โลนะ
ปะตูต่าแป๊ะ
ไอ้เป็นกาแฟ
อ่าปะตูต่าแป๊ะ
พี่บอกแล้วนะหนูหนูเนี่ยนะ
ปะตูต่าแป๊ะ
หนูเนี่ยนะพี่หนูจะพูดเยอะนะหนูจำไม่ได้นะ เออ
ปะตูต่าแป๊ะ
จะไม่ธรรมดาเนี่ยหนูจำไม่ได้นะ คนนี้มันเป็นใครวะพี่พี่ป้องมันทำไมนี่
ปะตูต่าแป๊ะ
มันจะไปใช่ไหม
ปะตูต่าแป๊ะ
อะไรโรงแรมมารู้ใช่ไหม
เออ
เออ
มันมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยภูเก็ตปะตูต่าแป๊ะ
โอเคใช่ไหม
ตูตาแป๊ะ
โอเคจะพูดแต่นะ
เออปะตูต่าแป๊ะ
ไม่ได้นะพอหนูซ่อนนะพอหนูซ่อนไว้จะพาเข้าโรงแรมนะพอหนูบอกว่าพ่อเป็นเข้าโรงแรมนะ
ผัวหนู เอ้ยผัวหนูอะไรนะ
นี่ปะตูต่าแป๊ะ
หายัง
พอ
ประตู
เมื่อกี้
จะปะ
ตาแป๊ะ
มันว่ามันว่าอะไรผัวหนูอะไรนะ
ไม่ได้พอหนูซ่อนหวะพอหนูซ่อนไว้จะพาเข้าโรงแรมนะ
อะไรอะไรผัวหนูท่านพาเข้าโรงแรมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ป้าป้าหนูซ่อนไว้จะพาเข้าโรงแรมนะป้า
อ๋อ
เลย
ก็คือ ไอ้เจิ้นน่ะสอนไว้ว่าอย่าพาเข้าโรงแรมเอ้ย
ไม่ใช่ป้าป้ากูอยู่ที่บ้านนู่น
เฮ้ยมีรีโมทเปลี่ยนภาษาวะ
อ๋อ
ขอรีโมทเปลี่ยนภาษาหน่อย
ไม่ใช่ พี่แบงค์
พ่อมันสอนว่าอย่าพา
พี่แบงค์สั่งมาเปลี่ยนภาษาหนูแก
อย่าพาเข้าโรงแรม
ก็ปะตูต่าแป๊ะ
ปะตูต่าแป๊ะ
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 ประตูตาแป๊ะ
เออพี่ไปดูนี่นะนี่
เฮ้ย
พี่ยายพูดเรื่องบอยตาหนูนี่นะนี่หนูไม่จบเลยนี่
อย่าพูดมึงกับรุ่นพี่นะมาอีแพร
ย่าอย่างกระเจ้าอ่ะ
ไอ้ยังกับจังอ่ะเออหนูไม่ใช่มันนะ
แล้วเจ้าเจ้าไปใส่วะ
หนูไม่ได้จะไปใช้นะหนูจะกินนะ
ปะตูต่าแป๊ะ
ปะตูต่าแป๊ะ
ประตูตาแป๊ะประตูตาแป๊ะ
ปะตูตาแป๊ะ ไม่
ปะตูต่าแป๊ะ
พี่แบงค์พี่แบงค์พอนั้นคำนี้หนูเริ่มจากแล้วนี่พี่แบงค์พี่แบงค์หนูเริ่มจากแล้วนี่
แน่จังหัว
พี่แบงค์หนูเริ่มจากหูนี่ พี่แบงค์บอกไปคนหนูนะหนูมีแฟนคนหนูนะหนูเป็นแฟนกับเพื่อนเยี่ย
มึงเคยมีแฟนด้วยเหรอวะ
อ๋อพี่แบงค์หนูเขาเป็นแฟนนะ
ปะตูต่าแป๊ะ
มันจะป้าพี่แบงค์หนูขอพอแล้วหนูไม่ว่าหนูกับเพื่อนคนเดียวหนูเขาเป็นแฟนกับคนนี้หนูเขาเป็นแฟนกับเพื่อนของคนนี้ที่ชื่อออนนะอยู่ภูเก็ตนะ
ใน